สวัสดีค่ะ วันนี้คลิปสั้นครูน้องนะคะ เดี๋ยวครูน้องจะเสนอวิธีการหมุนไหล่นะคะ บริหารหัวไหล่กัน บริหารแขนบริหารไหล่กันนะคะ เรายืนนะคะ ถ้ายืนจะดีกว่านะคะ แต่ว่าเราจะต้องล็อกลำตัวให้นิ่งนะคะ ตัวจะไม่ขยับ เราจะหมุนแขนเป็นวงกลมๆนะคะ แขนตึงตรงตลอด ไม่หมุนแค่นี้นะคะ หมุนเป็นวงแนบลำตัวนะคะ หมุนอย่างนี้ ตัวนิ่งไหล่นิ่งนะคะ เราไปกันเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า นะคะ เอาสัก สิบห้า หรือ ยี่สิบ ครั้งนะคะ เมื่อหมุนไปแล้ว เปลี่ยนข้างเลยก็ได้นะคะ มาทำทางอีกด้านหนึ่งบ้างนะคะ ตัวนิ่งค่อยๆเปิดเป็นวงกลมๆนะคะ เปิดไปข้างหลังเยอะๆนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า ค่ะ เมื่อหมุนไปอย่างนี้แล้วเหมือนเราว่ายน้ำในท่าฟรีสไตล์นะคะ ต่อไปหมุนอย่างนี้เหมือนว่ายน้ำท่ากรรเชียงนะคะ เปิดอย่างนี้ เปิดตัวนิ่งไปหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สอง สาม สิบสี่ และสิบห้า นะคะ อีกข้างหนึ่งหมุนกลมๆนะคะ กลมๆหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า ค่ะ สองข้างแล้วเราจะหมุนพร้อมกัน เวลายืนขยับให้ห่างจากสิ่งของหรือผนังสักนิดหนึ่งนะคะ เพื่อใครที่หมุนแขนได้น้อย มันก็จะเป็นวงกว้างๆ เดี๋ยวมือจะไปโดนสิ่งของเหล่านั้นนะคะ ว่ายน้ำเหมือนท่าผีเสื้อ หนึ่ง สอง แขนตึงตรง สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า ว่ายน้ำเหมือน อ่า กรรเชียงแบบนี้นะคะ เปิดสองข้างแต่ไปสองแขนพร้อมกันไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า ค่ะ เรามาคลายกันนิดนึง โดย ประสานมือ กำมือเข้าหากันด้านหลังสะโพกนะคะ แล้วก็ยืดตึงดึงขึ้นลง หนึ่ง สอง สาม ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ค่ะ แกว่ง สาม สี่ ห้า แกว่งไขว้นะคะ หก เจ็ด แปด เก้า และสิบค่ะ จากนั้นนะคะเราจะมาฝึกประสาทสัมผัส มือซ้าย ว่ายน้ำแบบฟรีสไตล์ มือขวาว่ายน้ำแบบกรรเชียง ฟรีสไตล์และกรรเชียงไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เปลี่ยนข้าง มือขวาฟรีสไตล์ มือซ้ายกรรเชียง ไปค่ะ ขวาฟรีสไตล์ ซ้าย กรรเชียง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ค่ะ ค่อยๆคลาย อย่างนี้นะคะ จะทำให้เรา ได้ยืดเหยียดเปิดหัวไหล่ได้มากยิ่งขึ้นนะคะ เป็นการฝึกประสาทสัมผัสไปด้วย พยายามแกว่งให้เป็นวงกลมๆนะคะ ไม่ใช่หมุนแล้วก็แอบงอแขนอย่างนี้ แขนตึงตรงตลอดนะคะ แล้วก็มาคลาย หันหลังมือ ขวาอยู่ล่าง บิด เหยียด หมุนกลับ ยืด เปลี่ยนข้าง เหยียด ค่อยๆคคลาย ขึ้นลง ขึ้นลง หมุนเบาๆ ค่ะ แกว่ง อย่างนี้นะคะ เป็นการฝึก เราสามารถเพิ่ม จำนวนให้มากยิ่งขึ้นได้นะคะ จาก สิบห้า เบเบเลย ยี่สิบ สามสิบ นะคะ แล้วก็ทำสลับข้างไปเรื่อยๆ หรือจะทำทีเดียวทั้งหมด สองข้างไปและกลับ ข้างเดียวไปและกลับมา อย่างนี้ก็ได้นะคะ แล้วแต่วิธีการของแต่ละท่านเลยนะคะ